โอ้โห เปียกหมดยอด ไปกันต่อนะครับ เออพายุมา ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้พายุเข้านะครับ แบบไม่ต้องตัดต่อกันเลยเนาะ เอาให้ถึงแบบใกล้ๆถึงบ้านเลย ว่าจะโดนไม่โดนนะฝน พอดีว่าจะทำคลิปลงช่องนะครับแต่ว่า ยังหาคอนเทนต์หรือว่าทำทำไม่ค่อยเก่งนะครับทำไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวช่วงนี้ถ่ายอะไรมาก็น่าจะ ยัดยัดลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวทำไปด้วยแล้วก็ศึกษาไปด้วย ตอนนี้ก็คือถ่ายดิบๆไปเลย แล้วก็ลากลงช่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองเทสไมค์ไปด้วยนะครับว่าไมค์มันเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะ นี่ฝนมาแล้ว ตอนนี้นะครับใช้เป็นไมค์มินินะครับพันกว่าบาท แล้วก็เชื่อมกับ DJI Action สี่ เลย อ่ะ Action ห้า Pro นะครับลืมลืม โอ้โห ลงเม็ดอย่างแรงเลยนะเนี่ย โอ้โห น่าจะหนักนะครับ นะเช็ดกล้องไปด้วยนะครับกล้องก็เขารับประกันว่ากันน้ำนะครับ แต่กันได้จริงไหมแต่ผมไปภูทับเบิกมามันก็กันได้จริง ยังไม่พัง เดี๋ยวรอดูรอบนี้โอ้ยลมมาแล้ว ไม่น่าจะ ไม่ได้ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับตอนนี้ อือหือ ลงเม็ดหนักเลยนะเนี่ย เอาต่อท้ายสิบล้อ เอาโอกาสแซงยังไม่ได้นะครับอ่าโอเคนี่ขอแซงหน่อยแล้วกัน เสียวถนนเลื่อนนะ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บไม่ไหว โอ้โหเม็ดเบิ่มครับ เม็ดใหญ่นะครับเนี่ยโดนมือโดนอะไรแสบหมดเลย โอ้โห ตอนนี้เท้าเริ่มเปียกหมดแล้วนะฮะ อืม โอ้โหเม็ดใหญ่ครับ โดนหน้าอกดังตุ๊บๆนะครับเนี่ย โอ้โหทั้งเย็น ทั้งเย็นทั้งเม็ดใหญ่นะครับฝนตอนนี้ ปฏิโทปฏิโท อ่าโอ้ย เบิ่งถือมือเจ็บขนาดนี้เนี่ย โอ้โห สงสัยน้ำจะท่วมแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ อมตะ ถ้าตกขนาดนี้เนี่ยลองตกแบบนี้สักชั่วโมงหนึ่งนี่ไม่เหลือครับท่วมแน่นอนอมตะนคร โอ้โห หนักหนักครับเนี่ย อ่า โอ้โหลมแรงมาก เออดูจากลมเนี่ย มีก่อสร้างอะไรเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ทั้งหนาวทั้งลมนะครับ อืม โอ้โห สถานีตำรวจดอนหัวร่อนะครับ โอ้ฝนแห้งฝนแห้งแนวเนี่ย เจ็บ ขนาดใส่เสื้อด้วยนี่เสื้อหนาเติบอยู่เด้ แล้วยังเย็นใจๆเลย ฝนถึงนี่ตุบตับตุบตับเลยนะครับ เอาแล้วหมวกขึ้นฝ้าแล้วทีนี้ แง้มนิดนึงนะฮะไล่ฝ้าออก โอ้โหเฮ้ย เอาแล้ว โอ้น้ำท่วมหนักนะครับเนี่ย ตอนนี้รองเท้าผมนี่เต็มนะน้ำเต็มนะน้ำเต็มขาแล้วตอนนี้ ปัญหาคือมันหนาวนี่แหละทีนี้ อืม ฟ้าที่โถ โอ้โหเต็มมายะ อืม ทั้งลมทั้งหนาว ฟ้าก็ขึ้น เนี่ยมันจะไปเห็นทางเลยด้วยนี่ ถือว่าตกแห้งเติบนะครับเนี่ย เอาเขาซอยนี่ละ โอ้โห เป็นดอนหัวล้อนะครับตอนนี้โอ้โหฝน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  โอ้ตกแห้งฝนตกแห้งนี่ โอ้ตกแห้งเติบเลยนี่ ฝนตกแบบนี้ก็มาคู่กันกับรถติดแล้วครับ โอ้ติดป้าย ป้ายยังนี่ห้ามจอดตลอดแนว โอ้ย โอ้โห เปียกหมดยอด โอ้เส้นในดอนนี่ แห้งเฮ็ดทางนี่แห้งบ่แล้วง่ายแล้วนี่ สำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ยังพอไหลได้นะครับช่วงนี้ หกโมงแลง อืม โอ้โห เอาแล้ว ย่านน้ำท่วมสูงนี่แล้ว สิท่วมรถ โอ้ ตกหนักมากครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะแนมบ่เห็นทางนี่ นี่ น้ำท่วมบ่นี่ รถเก๋งก็จะ หนีน้ำท่วมออกมานะครับตรงไหนล็อกไหนน้ำท่วมนะ โอ้โห ฝนตกแห้ง อืม มองไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่นะ ขับเร็วไม่ได้ครับเผื่อมีมอเตอร์ไซค์แวบมา ชึบ วันนี้เจ้าขึ้นมาแอบเลี่ยนฟังทางนี้คักแท้ เถอะ โอ้ยตกแห้ง อือหือ อืมโอ้โหหนักหนักหนัก อืมรถลากตัวนี้ อืม ว่ามาจากไหนเจ้าเนี่ย โอ้ ครับตกแห้งขนาดเลยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถแล้วเหยียบน้ำไปคนนะ น้ำท่วมทางนะครับ เฮ้ย นี่ปลาบืนวะนี่ปลาเข็งบ่บืนวะนี่ เออนะ สุดยอด โอ้โห แต่ว่าเรื่องรถนี่บ่มีปัญหานะครับลุยน้ำเลยแบบยังนิ่งคือเก่าครับแบบสบายๆได้คือเก่า โอ้ย ฝนตกแห้งแนมเวียนทาง ถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ กล้อง DJI Action ห้า Pro นะครับ ต่อกับไมค์มินิ DJI MINI นะครับ setup เล็กๆไม่กินพื้นที่นะครับ ไมค์ก็เอาซ่อนไว้ในหมวกนะ มันจะมีแม่เหล็กดูดไว้ ผมติดตั้งยังไงนะครับ เวลาพูด เดี๋ยวค่อยไปดูถ่ายวิธีการติดตั้งให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ลองดูผลลัพธ์มันก่อนว่ามันเป็นยังไง อืม โอ้ยลมฝนตกแห้งขนาดนี้ อืม โอเค เพื่อนนี่บกล้ามากเว้ยเหยียบน้ำใส่กันคักโพดด้วยมัน โอ้โห มอไซค์แล่นสวนเด้อหัวหน้าเอ้ยเขาสิล้มเลย เบิ่งจากลักษณะใบไม้หล่นน้ำกลางทางนี่ก็ถือว่าลมแห้งเติบอยู่นะครับนี่ โอ้ย เป็นไงเจ้าก็ค่อยช่วงรถแล่นผ่านเจ้าก็ค่อยแน่ก็ได้ดอก มันเหยียบฟงใส่รถเขาเจ้าเขาสิล้มนะ เพราะมันยังดอก เออนั่น โอ้สุดยอดสุดยอด อึ๊บ เย็นดีนะครับเย็นดี โอ้ย ตลาดนัดแต่ที่ตนพ่อค้าแม่ค้า อืม แสบมือไปเบิดเดี๋ยวตอนนี้ มันเม็ดใหญ่หลาย คันขี่เร็วนี่เจ็บขนาดนี้นี่เอ้ย พูดนะ โอ้ทึ่งลมทึ่ง ทึ่งลมนะครับนี่ขี่ยากลมแห้ง โอ้ย อืม อ่ะบีกันดีๆเด้อมองนี้ น้ำล่อระบาย โอ้ตายโทษโทษโทษ ติดเอียงแล้วคือขับสาโอ้ติดรถรับส่งพนักงาน เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ซะก่อน ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ คลิปผมจะเริ่มถ่ายเฮ็ดลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็อาจจะบ่ทันดีปานใดดอก ก็สิพยายามพัฒนาเจ้าของไปก็เฮ็ดให้มันได้ซ้ำ ซ้ำเฮ็ดได้ซะก่อน เรียนรู้ศึกษาไปนำ มือใหม่มือใหม่เลเวลศูนย์นะครับ โอ้ ลมแห้งลมแห้งทั้งลมทั้งฝน เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอเคสวัสดี